โครงการถุงผ้าใส่ประวัติแยกเก็บ ลดการใช้ถุงพลาสติก เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หอผู้ป่วย สี่กไก่ และหอผู้ป่วย IMC สี่กไก่ โดยนางสาวศิริภรณ์ บุบผา และนางนภัสสรแสนสะอาด หลักการและเหตุผล หอผู้ป่วย สี่กไก่ และ IMC สี่กไก่ เป็นหอผู้ป่วยที่ดูแลผู้ป่วยโรคทางอายุรกรรม ที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป มีทั้งผู้ป่วยไม่เรื้อรัง และผู้ป่วยเรื้อรัง ที่ต้องรักษาตัวนาน และเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลบ่อยครั้ง สถิติผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวในหอผู้ป่วย สี่กไก่ และ IMC สี่กไก่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก คน และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า คน เมื่อประวัติของผู้ป่วยแต่ละรายมีมากขึ้น จึงไม่สามารถใส่ประวัติทั้งหมดลงในชาร์ตเหล็กได้ วิธีแก้ไขแบบเดิม คือใส่ประวัติแยกของผู้ป่วยลงในถุงพลาสติก เพื่อป้องกันการสูญหายของประวัติผู้ป่วย และเก็บในล็อกเก็บประวัติ ซึ่งใช้ล็อกเดียวกัน ล็อกละ สองถึงสาม เตียง อัตราการเก็บประวัติแยกเก็บหอผู้ป่วย สี่กไก่ เฉลี่ย หนึ่งร้อยแปด รายต่อเดือน ทางหอผู้ป่วย สี่กไก่ และ IMC สี่กไก่ ได้เล็งเห็นปัญหาการใช้ถุงพลาสติก ที่ถุงพลาสติกหนึ่งใบ มีค่าคาร์บอนฟุตปรินท์มากพอๆกับการใช้ถุงกระดาษ สาม ใบ กระเป๋าพลาสติกรีไซเคิล สี่ ใบ และถุงผ้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ใบ จึงได้จัดทำโครงการถุงผ้าใส่ประวัติแยกเก็บ ลดการใช้ถุงพลาสติก เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมขึ้น วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติกหนึ่งใบ ต่อการเก็บประวัติผู้ป่วยหนึ่งราย สอง เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อถุงพลาสติก สาม สร้างความตระหนักและความร่วมมือในการลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมแก่บุคลากร ตัวชี้วัด หนึ่ง ลดการใช้ถุงพลาสติกในการเก็บประวัติผู้ป่วยได้ร้อยละร้อย สอง ลดค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อถุงพลาสติกได้ สามพัน บาทต่อปี สาม ความพึงพอใจของบุคลากรร้อยละเก้าสิบ ระยะเวลาดำเนินโครงการ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานที่ดำเนินงาน หอผู้ป่วย สี่กไก่ และหอผู้ป่วย IMC สี่กไก่ ขั้นตอนการดำเนินงาน เฟส หนึ่ง ใช้ถุงผ้าบริจาค จำนวน ยี่สิบ ใบ ใส่ประวัติแยกเก็บของผู้ป่วย ลงในถุงผ้า และนำไปเก็บในล็อกเก็บประวัติของผู้ป่วย ปัญหาและอุปสรรคของเฟสหนึ่ง ถุงผ้ามีขนาดเล็ก ถุงผ้ามีจำนวนจำกัด ทำให้ต้องใส่ถุงพลาสติก ถุงผ้าสูญหาย ขั้นตอนการดำเนินงาน เฟสสอง ใช้ถุงผ้าใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ใช้ถุงผ้าที่มีหมายเลขประจำเตียง เช่น เตียงหนึ่ง สอง และสาม เก็บประวัติผู้ป่วยในล็อกเก็บประวัติ ประชาสัมพันธ์โครงการ โดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ ลดการใช้กระดาษ ผลการดำเนินงาน บุคลากรใช้ถุงผ้าในการเก็บประวัติร้อยละร้อย ลดการใช้ถุงพลาสติก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ใบต่อปี คิดเป็นเงิน สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบแปด บาทต่อปี ความพึงพอใจของบุคลากรในการใช้ถุงผ้าร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสองสี่ ข้อเสนอแนะ ควรมีการเพิ่มการ Identify ให้ชัดเจนมากขึ้น เช่น การติดสติกเกอร์ผู้ป่วยหน้าถุงใส่ประวัติแยกเก็บ